เขาพูดกับ ทีมหัวหน้าหรือแม้กระทั่งแบบเธอได้ว่าแบบเขาเจอสิ่งนี้อยู่
อืม อืม อืม
เขารู้สึกโอเคไม่โอเคยังไงอะไรแก้ได้แก้ไม่ได้เออถึงแม้ว่าบางอย่างมันคือทุกอย่างมันไม่สามารถถูกแก้ได้100%อยู่แล้วเธอด้วยมันเป็นเหตุผลที่บางอันมันก็ไม่ได้เกิดจากแบบคนอื่นอะมันเกิดจากตัวเขาเองเลยเขารู้สึกว่าแต่ว่าสิ่งนี้เขาทำได้คือเขาพูดได้
อืม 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 อืม
เออมันเลยทำให้เขารู้สึกว่า ก็อยู่พูดไป สบายใจแล้วอย่างเงี้ยเข้าใจว่าพูดแล้วก็สบายใจแล้วไปทำงานต่อดีกว่าเพราะบางอันบางอันอะเขาแบบมันจะมีสภาวะหนึ่งที่มะเหมี่ยวคือเหมือนว่าถ้าเขาอึดอัดและเขาไม่ได้พูดให้ใครรับรู้อะ
อืม อืม
สุดท้ายแล้วความรู้สึกนั้นอะมันจะถูกเหมือนแบบถูก burn out แล้วไม่ได้ถูกแก้ไขเออไม่ได้มองเห็น angle ต่างๆเออใช่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าถ้ามีปัญหาปุ๊บเขาจะแบบ
เบิร์นเอาท์ จะทำให้ไม่อยากตื่นมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย อ่า
raise ขึ้นมาเลยว่าเขาเจอสิ่งนี้แล้วเขารู้สึกแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
อืม อืม
แล้วก็พอคุยกันอะมันก็จะได้ความเห็นว่าเฮ้ยความเห็นตรงกันไม่ตรงกันยังไงอันไหนแก้ได้หรืออันไหนมันแบบยังแก้ไม่ได้
อืม อืม อืม
มันก็เลยจะทำความเข้าใจในเหตุและผลได้
อืม
เออมันเลยทำให้แบบโอเคไฟน์ก็เข้าใจได้อะไรเงี้ย
อืม ก็คือเหมือนแบบว่าเราเปิด space แหละว่าให้อยู่สามารถแบบว่าพูดได้คุยได้หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็รู้สึกว่าแบบมัน
อืมใช่
touch ได้ใช่ไหมว่าแบบเออสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบเหมือนช่วยให้เราแบบเข้าใจในทุกอย่างที่เราดำเนินไป
ใช่